สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนล วันนี้ยายวันก็มีว่านนะคะ ตัวว่านอีกตัวหนึ่งหลายๆตัวเนาะที่บ้านยายวันมี แล้วก็บ้านมาดามนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือว่านพญาจงอางเนาะ ว่านพญาจงอางแต่เรียกติดเราจะเรียกติดปากเนาะว่าพญางูจงอาง <laughs> เติมเข้าไปหน่อยเนาะเป็นว่านพญาจงอางนะคะ เนี่ยใบเขาจะเหมือนหูกระต่ายนะคะ ใบเขาจะเหมือนหูกระต่าย ข้างหลังก็จะมี พื้นเป็นสีเขียวนะคะ พื้นเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีดูกเนาะเขาเรียกดูกปะ ดูกสีขาวขุ่นนะคะ ดูกสีขาวขุ่นนะคะ นี้เป็นที่ต้นที่สมบูรณ์ค่ะเนาะพญาจงอางนะคะ แล้วนี้ยายวันจะให้มาดูลำต้นนะคะ เห็นหรือเปล่า อันนี้นะคะ ลำต้นนะคะ ลำต้นของพญาจงอางนะคะ ยายวันจะให้ดูเนาะ จะให้ดูลำต้นนะคะ นี่ค่ะลำต้นของพญางูจงอางนะคะ จะมีลายลายนะเขียวเขียว แล้ว เนี่ยเขียวๆแล้วก็จะมีลายลายอยู่นะคะเนี่ยเป็นลายเป็นลายเป็นลายขึ้นมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า พญาจงอางตัวเมียนะคะ ตัวเมียเพราะ เพราะเพราะพื้นหลังอะพื้นหลังใบจะเป็นสีเขียวนะ พื้นหลังใบจะเป็นสีเขียวเขาเรียกว่าพญาจงอางตัวเมียนะคะ สวย นี่บ้านของยายวันเอง <laughs> สวยนะคะพญาจงอางนะคะ พญาจงอางเนาะนี่เป็นตัวเมียเป็นตัวเมีย หน้าก็จะเหมือนกับ กระต่าย หน้าเขาจะเหมือนกับกระต่ายนะคะ แล้วก็ดูกดูกก็จะเป็นสีขาว พื้นหลังก็จะเป็นสีเขียวนะคะ พื้นหลังก็จะเป็นสีเขียว อันนี้คือตัวเมียนะคะ ตัวเมียนะคะ อันนี้คือต้นเล็ก ต้นเล็ก อืมอันนี้คือต้นเล็กนะคะพญางูจงอางก็เป็นตระกูลบอนนะคะ เป็นตระกูลบอน ก็ เป็นตระกูลบอนเนาะ ตระกูลอะโลคาเซียนะคะ เป็นอะโลคาเซีย เป็นอะโลคาเซียนะ ก้านจะมีสีเขียวมรกตนะ สีเขียวมรกตนะคะ ใบคล้ายหูกระต่ายเนาะ ลักษณะใบก็จะคล้ายหูกระต่าย <laughs> ใบคล้ายหูกระต่ายนะคะ แล้วก็ ป้องกันอสรพิษนะคะ ป้องกันอสรพิษ กัดนะคะ เราก็จะใช้หัวหรือว่าเหง้าของเขามาตำตำตำก็ผสมกับเหล้าขาวนะคะ แล้วก็เอามาโปะโปะตรงปากบักบาดแผลเนาะ โปะตรงปากบาดแผลที่เราโดน แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เอามา พอกพอกตรงบาดแผลเนาะ แล้วเอาผ้าเขาพันพันไว้ มันก็ มันก็จะดูด ดูด ดูดออกนะคะ มันก็จะดูดออก อันนี้เป็น พญา จงอางตัวเมียนะคะ สีเขียว แต่ถ้าเป็นพญาจงอางสี พญาจงอางตัวผู้นะคะ ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นสีม่วงหรือสีแดงเข้มนะ สีม่วง แต่แต่ถ้าคนที่เข้าใจเขาจะเรียกว่าแก้วหน้าม้า แต่ไม่ใช่แก้วหน้าม้านะคะ แต่ไม่ใช่แก้วหน้าม้า จะเป็นพญาจงอางค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ มาดูพญา จงอางค่ะพญาจงอางนะคะ กระดูกจะเป็นสีขาวขุ่นเนาะ ก้านก้านก้านจะเป็นสีขาวข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลายลายก็คล้ายกับ เหมือนเหมือนมีลายเนาะมีลายงูนะลายงูงูนะคะ อันนี้คือต้นงูจงอางนะคะ อันนี้ตอนตอนยังเล็กอยู่ค่ะนี่ออกใบ จะประมาณสีเขียวๆเนาะ อันนี้คือต้นพญาจงอางนะคะ กระดูกจะออกเป็นสีขุ่นๆ อืมมันจะมีหลายชนิดนะคะตัวนี้ก็ จะคล้ายแบบ กระต่ายเนาะหน้ากระต่ายก็ว่าได้นะคะ จะ ออกหน้าเหมือนกระต่ายมีก้านลายเนาะก้านลายก้านลายสีเขียว นี่นะคะ จะมีก้านลายก้านลายสีเขียวปนน้ำตาลเนาะ ก้านลายสีเขียวปนน้ำตาลนะคะ นะ ด้านด้านหน้าเนาะด้านหน้าของใบก็จะ กระดูกที่ที่เราเห็นตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยกระดูกจะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ สีขาวขุ่นเนาะ สีขาวขุ่นเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะสีใบอ่อนๆ เรามาดูลำต้นเนาะ ลำต้นก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะออกเป็นสีเขียวนะคะแล้วข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลลายๆนะ สีน้ำตาลลายๆนะคะ สีน้ำตาลลายๆเนาะจะเป็นสีน้ำตาลลายๆเนาะ เดี๋ยววันจะแหวกให้ดูนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลลายๆนะคะ นะ จะแหวกให้ดูนะคะนี่ค่ะ นี่คือต้นพญาจงอางนะคะลายๆค่ะ แล้วก็จะมี จะมีดอกนะคะจะมีดอกเนาะ เขาเรียกอะไรดอกหรือเปล่าใช่นะจะมีดอกเนาะ จะมีดอกนะคะจะมีดอกเนี่ยดอก ดอกขึ้นมานะคะ แล้วก็ ถ้าเวลาเขาแก่เนาะเขาแก่จัดก็จะมาลักษณะนี้นะ มาลักษณะนี้นะคะที่เราเห็นที่เราเห็นชี้ๆนะคะชี้ๆนี่จะเป็นเกสรเกสรตัวผู้นะคะอันนี้นี่ก็คือเกสรตัวเมียนะคะ อันนี้เกสรตัวเมียเนาะเขาก็จะห่อหุ้มกันเนี่ยห่อหุ้มเนาะเขาจะหุ้มกัน เขาจะห่อหุ้มกันอย่างนี้นะคะนี่นี่เนี่ยห่อหุ้มอย่างเงี้ย เขาจะห่อหุ้มกันอย่างเงี้ยอืม เขาจะห่อหุ้มกันอย่างนี้เนาะ พอแก่จัดเขาก็เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็คือ เขาจะก็ผสม ผสมกันผสมกันในตัวเนาะนี่คือว่านจงอางเนาะว่านจงอาง จะมีลายลายเนาะจะมีเป็นหัวหัวเนาะเดี๋ยวยายวันจะให้ดูนะคะลักษณะของหัวเนาะหัวว่าน พญาจงอางนะคะสวยค่ะสวยใบแข็ง ใบแข็งนะคะเรามาดูหัวเนาะพอดีมาดามแกแกขุดไว้ แกขุดไว้นะ ก็จะมีลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวยายวันก็จะเอาไปอีกแล้วเนาะ อันนี้คือหัวนะคะ นี่หัวนะคะ หัวของพญาจงอางนะคะนี่ นี่ ลักษณะของหัวเนาะ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นเง่าดีก็ได้นะ ก็จะมี ก็จะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะนี่ต้นเล็กๆเนาะ อืมจะมีต้นเล็กๆต้นเล็กๆเขาก็จะเป็นอันนี้เหมือนกันนะ ใน เอฟ ซี เห็นปะ อืม นะคะอืม อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กนะ ต้นเล็กนะ เอฟ ซี นะเห็นปะ อืมนี่ก็จะเป็นต้นเล็กเนาะของพญาจงอางเนาะเดี๋ยวยายวันก็จะไปละ <laughs> ยายวันก็ได้อีกแล้วนะคะ นะคะ เอฟ ซี เนาะวันนี้ยายวันก็เอามา รีวิวให้ดูเนาะเกี่ยวกับ ว่านพญาจงอางเนาะ ในคำโบราณเขาก็เอาไว้กันอสรพิษเนาะกันอสรพิษต่างๆเช่นงูเงี้ยวเขี้ยวขอนหรือ ตะขาบเนาะ พอได้ยินชื่อก็คงกลัวแหละเนาะพญาจงอางนะคะ ก็มาจากตระกูลอะโลคาเซียนะคะเป็นพืชตระกูลอะโลคาเซียค่ะเนาะ คิดเห็นเป็นยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้เยาวันด้วยนะคะ กดซับตะไคร้ให้เยาวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ